โอ้โหเบอร์สิบเก้าครับทุกคน กำลังเคลียร์กองเหล็กอยู่ตรงมุมนี้นะฮะ เบอร์สิบเก้าเบอร์แปดเบอร์เจ็ดนะฮะ ช่วยกัน หมุนเอา เหล็ก นะครับขึ้นรถดัมดูดูดูกำลังจะขึ้นรถดัมฮะ ทยอยมาเรื่อยๆครับ ปึ๊บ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  เขาหมุนเหมือนกับอะไรเป็นก้อนๆนะฮะ เป็นก้อนๆเลยนะ ฟับนะฮะมาแล้ว ดูเบอร์ แปดยกใส่เหล็กยกใส่รถดำฮะ ชวบ บี้นะเอาหัวค้อนทุบปึ้งบี้ลงไปเป็นก้อนๆ แล้วก็เคลียร์ขนออกไปครับปึ๊บโอ้โห ยังกัดตะกร้ออีกแล้วนะ กลมดิกเลย ปล่อยแล้ว อ่าฮะใส่เข้าไปหนึ่งก้อน ข้างในก็กำลังขุดกำลังตักนะ โอ้โห วันนี้ก็ไม่เงียบเหงาครับคึกคัก <laughs> คึกคัก เมื่อวานนี่แบบน่าจะเป็นวันหยุดนะในเงียบเหงาหน่อยนึงแต่วันนี้ก็แทบทุกคันนะช่วยกันคนละไม้คนละมือ ขุดรื้อนะแต่วันนี้เท่าที่เห็นนะเหล็กเยอะ ตอนนี้นะฮะรถดำ ดูในรถดำคันใหญ่ๆเนี่ยนะ ใส่เหล็กไปก้อนเดียวเต็มละ โอ้โหนะหยิบตักรอบเดียวอ้าวตอนนี้เบอร์อะไรเบอร์แปด กำลังไปบี้ ก้อนเหล็กนะฮะ ปั๊บคีบออกมาละ ลงเขาคีบแล้วเขาทำไงต่อครับ อันนี้ยังไม่เป็นก้อนนะ อันนี้ยังไม่เป็นก้อนนะครับดูได้ว่าจะยกใส่เลยไหมหรือว่าต้องบี้เป็นก้อนก่อน โอ้โหนะครับอ่ะไปแล้วครับตอนนี้ฮะ ไปแล้ว นะก้อนเดียวเต็มคันรถเลยป๊าดเหล็ก เหล็กทั้งนั้น อ่ามาดูคันนี้รถดำถอยเข้าไปแล้ว ป๊าบอ่าคันนี้ไม่บี้ฮะยกใส่เลยเพราะว่าเมื่อกี้เบอร์เจ็ดเบอร์สองใช่ไหมเบอร์สองทุบอยู่ เบอร์สองทุบปูนออกอยู่ ป๊าบ ปล่อยวะ เต็มคันรถครับ โอ้โหแต่ละเที่ยวเนี่ย เต็มคันรถครับ เหล็กล้วนๆ คีบขึ้นมาปุ๊บนะฮะแล้วก็บี้บี้บี้นะ ทุบปูนออกนะครับ ให้เหลือเฉพาะเหล็กนะ รถมาก็โยกใส่ รถดัมนะครับไปทิ้งเนาะ เนี่ยครับนะ เอานี่ครับการทำงานวันนี้ ส่วนด้านในก็ กำลังเคลียร์ ชั้นใต้ดินนะฮะโซน B โซน A ช่วยกันตักช่วยกันขน ใส่รถดัมนะครับ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นเหล็กนะ เป็นเหล็กเส้นกองระโยงระยางอยู่ ก็ช่วยกัน นะครับ อ่า เต็มคันรถละเบอร์สามรถดำเบอร์สาม เหล็กล้วนๆเอาคาบมาอีกแล้วครับคีบโอคีบมาอีกแล้ว <laughs> แมคโครเบอร์แปดคีบมานะฮะ อ่าดูที่คันไหนจะจะขนต่อ อ่าบี้เปิ๊บ คล้ายกับปากเป็ดนะ อ่าเปิ๊บ ข่มลงไป ข่มลงไป นะข่มลงไปนะ คีบขึ้นมา อ่ารถดำเบอร์สี่รับช่วงต่อ นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ากำลังเคลียร์กองเหล็กอยู่ตรงนี้นะหลายคนสงสัยเออเหล็กตรงนี้ทำไมไม่ออกนะ เก็บไว้อะไรตอนนี้เคลียร์แล้วนะฮะ ตอนนี้เบอร์แปด เคลียร์แล้วนะ เบอร์แปดกับเบอร์สอง อ่า คีบใส่รถดัมปึ้ง ขนาดวาง ท้ายนี่ยุบเลยนะ หารถดัมคันใหญ่ๆแสดงว่าเหล็กแต่ละก้อนเนี่ยเหล็กแต่ละก้อนที่เขาเลือกมาเนี่ยอย่างว่าก็สี่ร้อยห้าร้อยโลนะ หรือตันหนึ่งอะ น้ำหนักมากนะครับ ข้างในเบอร์อะไร เบอร์สิบเก้านะครับ กำลังบี้บี้อยู่ครับปั๊บ แย่ลงไปนะครับ บี้ลงไปนะครับกดลงไปนะ อ๋อ โอ้โหเนี่ยงานเหล็กงานเหล็กโดยเฉพาะเลยวันนี้ ขนเหล็กนะ